จับคู่กระเป๋าไซส์ใหญ่กับ Ulanzi BP15 แค่ add กระเป๋าจัดเก็บเพิ่มอุปกรณ์ก็จะเป็นระเบียบพร้อมหยิบใช้ได้ง่ายและรวดเร็ว วันนี้กี้เลือกใช้กับ Ulanzi BP04 ตัวนี้เลยค่ะ เลือกมาเป็นสีเทานะคะ ด้วยความที่ต้องการให้สีของเขาเนี่ย match กัน จริงๆกระเป๋าใบใหญ่ของเรานะคะ เขาก็จะมีตัวกั้น partition มาให้อยู่แล้วเนาะ ตัวกั้น partition ก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่าเวลาเก็บของเนี่ย ถ้าเราต้องการหยิบใช้ให้สะดวกมากยิ่งขึ้นใช่ไหม เราก็แค่แยกอุปกรณ์ใส่กระเป๋าจัดระเบียบแบบนี้ก่อน แล้วเราก็ค่อยเก็บลงกระเป๋า พอเวลาเราหยิบใช้งานเนี่ย เราก็แค่หยิบใบเล็กออกมา มันก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้น นี่เก็บเข้าไปเลย สามารถใส่เสื้อผ้าได้ด้วย ถ้าสำหรับใครที่ไปทริป travel ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เก็บของจัดแยกในช่องได้เลย พอจัดออกมาแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้เลย เหมาะเลยนะคะเซตนี้สำหรับใครที่เดินทางบ่อยๆ หรือว่าออกทริปต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ ก็สามารถเลือกเซตนี้ไปใช้ได้เลย และใครสนใจเซตไหนนะคะ ก็กดดูที่ตะกร้าได้เลย ส่วนถ้าอยากจะรู้รายละเอียดเกี่ยวกับกระเป๋าแต่ละใบเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถไปดูได้ที่ Ulanzi Thailand ทุกช่องทางเลย ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
ULANZI THAILAND Create for Creator